สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักผมทนายเดชานะครับ วันนี้นะครับผมติดตามข่าวมา 2-3 วันแล้ว มีกรณีเด็กม.6 นะครับนักเรียนนะครับ ต้องฆ่าตัวตายเพราะโดนหลอกขาย iPhone หรือที่เรียกว่า iPhone ทิป คือไปซื้อ iPhone ทางโซเชียลมีเดียแล้วโดนหลอกนะครับ ติดตามจับกุมอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยตำรวจรายงานว่านะครับมันมีลักษณะบัญชีม้าบัญชีม้าก็คือว่ารับจ้างเปิดบัญชีแล้วเอาบัญชีไปขายให้กับมิจฉาชีพ มิจฉาชีพก็เป็นไงฮะเอาไปใช้ในการหลอกลวงเหยื่อหลอกลวงประชาชน ฝากไปยังผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับท่านมีตำรวจไซเบอร์ตำรวจ PCT มีปอท.ต่างๆเนี่ยนะหน่วยงานเหล่านี้อยากให้ขับเคลื่อนให้เต็มที่ และทำงานอย่างจริงจัง <coughs> ไม่ใช่ว่ารอเป็นข่าวแล้วถึงเริ่มจับกุมแถลงข่าวขยายผล เพราะว่าอาชญากรรมทางไซเบอร์นับวันจะมากขึ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีกองบัญชาการไซเบอร์หรือตำรวจสอท.ทำงานให้เต็มที่ครับ นะพนันออนไลน์ก็เต็มบ้านเต็มเมือง ชาวบ้านรู้ตำรวจไม่รู้มิจฉาชีพเต็มบ้านเต็มเมือง นะชาวบ้านรู้ตำรวจไม่รู้เว็บไซต์เถื่อนเฟซปลอมต่างๆมากมาย นะครับ Facebook แล้วก็อินสตาแกรมปลอมอะไรต่างๆแอคหลงแอคหลุมเยอะแยะมากมายก็ฝากไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปราบปรามอย่างเด็ดขาดกับผู้ที่ใช้บัญชีม้า และคนที่รับจ้างเปิดบัญชีม้าส่วนใหญ่ก็เป็นคนอายุน้อยๆเช่นเยาวชนนะครับนักศึกษาบ้างอะไรบ้างได้ค่าจ้างตามที่เป็นข่าว300บ้าง500บ้าง 1,000 แต่สิ่งที่ตามมานะครับคนที่กระทำความผิดนะครับตามกฎหมายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมทาง เทคโนโลยีนั้นนะจำคุกขั้นต่ำ3 ปีนะ ถ้าประกาศโฆษณาชักชวนอะไรต่างๆซื้อขายบัญชีม้าจำคุก5 ปีกฎหมายก็แรงอยู่นะ แต่การบังคับใช้กฎหมายไม่แรงครับ แม้กระทั่งตำรวจบางคนโดนศาลออกหมายจับ ใช้บัญชีม้าในการโอนเงินไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าตำรวจบางคนยังใช้บัญชีม้าผมเชื่อว่านักการเมืองที่ทุจริต <coughs> ก็ใช้บัญชีม้าเพราะนั้นบัญชีม้าอันตรายมากครับ เปรียบเหมือนเป็นเครื่องมือสนับสนุนให้มีการหลอกลวงประชาชนคล้ายๆกับความผิดฐานลักของโจรครับ ลักทรัพย์มาเสร็จรับซื้อของโจรไปขายต่อ นะขโมยรถส่งผู้ร้ายอาจส่งต่างประเทศคล้ายๆกันฝากด้วยครับเห็นว่าดีมีประโยชน์กดไลค์กดแชร์ด้วยครับจุกรูจุกรูจุกรู